นที่มันตั้งหน้าบ้าน สิงห์กับกิเลนตั้งหน้าบ้านแล้วได้ผลจริงไหม เอาในส่วนตัวนะครับผม ครอบครัวเนี่ยตั้งแต่ผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยช่วงนั้นประเทศจีนมันก็เปิดนะแล้วอากูผมเนี่ยเป็นอาจารย์อยู่ที่ที่โผตงฮักหักเหาเป็นคนแต้จิ๋วนะครับ ใครเรียนอยู่ที่ที่โผตงฮักหักเหาเนี่ยก็จะรู้ว่า ชื่ออะไรวะชุงเม้งหรือจือ อากูชุงเม้งชุงเม้งชุงเม้งนะชุงเม้งเราซือเป็นอากูผมเองจมูกใหญ่ๆเหมือนชมพู่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ขายโกต้งนำเข้าของจากทั้งปังคยแล้วก็กังไซฮุยเข้ามาขาย นะครับพอเอามาขายปุ๊บเนี่ยพวกหินแกะสลักในยุคที่ปีเสียดังๆเนี่ยผมก็ทำมีเหมือนที่มันขายคู่หนึ่งแพงๆแต่ผมไม่ได้ขายแพงขนาดนั้นผมทำส่งให้วัดครับ วัดแถวสระบุรีครับ แล้วก็มีแถวเมืองกาญด้วยนะครับแถวเมืองกาญก็มีส่งเป็นเต่ามังกร นะครับขายส่งทำเป็นธุรกิจกันพระก็ต้องจ่ายเงิน แล้วก็ปีเสียก็ตัวเป็นเม็ดๆนะครับก็ซื้อขายกันช่วง20ปีก่อน20กว่าปีก่อนนะครับที่เขาลงหนังสือพิมพ์ อะไรเขียวๆนั่นแหละ ก็ทำกันอยู่พักหนึ่งทีนี้ถามว่า ได้ผลไหม ซินแสบางคนที่เปิดสำนัก เขาก็บอกมันไม่ได้ผล ซินแสบางคน บอกได้ผล ซินแส เก๊ซินแส18มงกุฎ มันเห็นมึงเถียงกันนักกลัวมาขายหลอกชาวบ้านเลยนะ ไอ้ซินแสที่บอกไม่ได้ผลเนี่ยเพราะเขามาสายวิทยาศาสตร์เกินไป นะฮวงจุ้ยเนี่ยมันเป็นกึ่งวิทยาศาสตร์กึ่งไสยศาสตร์นะครับอันนี้บางคนก็ฟังผมแล้วก็ร้องเห่อฮาขี้โม้เรื่องของเองนะครับมันเป็นวิทยาศาสตร์กึ่งไสยศาสตร์ก็คือเราต้องรู้แล้วว่าพลังงานชุดนี้เป็นยังไง แล้วต้องใช้ฤกษ์อะไรในการทำถึงทำได้ผล ตอนนี้ ผมว่าหลายคนเนี่ยที่ซื้อหินแกะสลักของคนอื่นไปที่ว่าสั่งแล้วไม่ได้บ้างได้ไปวางเกะกะบ้านบ้างท่านก็ไม่ได้ผลหรอกครับเพราะไอ้คนที่เอาไปตั้งให้ท่านมันไม่มีวิชา คนที่มีวิชาต้องทำแล้วได้ผลเนี่ยเพราะอย่างไรก็ต้องคำนวณ หนึ่งฤกษ์ พอรู้ฤกษ์แล้วเนี่ยนะ ของเนี่ยจะต้องลงพื้นที่ไปก่อนฤกษ์ ไม่ใช่รอฤกษ์ได้แล้วค่อยส่งของ เหมือนอะไรเหมือนเราทำฮวงซุยทำสุสานเนี่ยต้องทำเจียปีก่อนก่อนทำเจียปีต้องไปเฮงกังตงโทเปิดหน้าดินทำพิธีสะเทือนดินก่อน นะแล้วค่อยก่อแท้งตั้งป้ายขึ้นมา วันตั้งป้ายก็ต้องดูฤกษ์ วันบรรจุวันฉลองป้ายดูฤกษ์หมดนะ ทีนี้ผมมาดูแก๊ง18เนี่ยหรือมิชชี่ที่ขายสิงโตเนี่ย เพิ่งเห็นคลิปก็คือเขาไปทำพิธีที่ศาลเจ้าแห่งหนึ่งตอนคืน แล้วก็มีพระมาทำพระนี่ไม่เกี่ยวเลย ไอ้นี่มัน costume ชัดๆนะ costume ชัดๆแปลว่าไอ้นี่ก็ไม่มีวิชา ก็นึกว่าต้องเอาสงฆ์มาร่วมด้วย มันก็เลยทำให้ดูน่าเชื่อถือจริงๆนี่พระไม่เกี่ยวเลย เวลาเขาไขกวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย ไม่ต้องเอานักบวช ไม่ต้องเอานักบวชนะครับเอาใครก็ได้ เมื่อก่อนเนี่ยผมทำปี่เซียะเข้าวัดแถวที่ผมเมื่อกี้พูดไปอะนะ ขอโทษนะลงจากรถผมปุ๊บลงจากรถบรรทุกนะ เขาเอาดินสอพองเนี่ยถือไม้เคาะหัวเลยเขาบอกเร็วๆเร็วๆเร็วๆรถทัวร์กำลังจะเข้า บิลยังไม่ได้เซ็นแล้วรถทัวร์จะเข้าแล้ว นะ <laughs> ลงไปคู่ละ 6,000 ก็ขาย 60,000 นะทุนส่งให้ 6,000 ก็ขาย 60,000 ก็มีมันเป็นธุรกิจท่านต้องยอมรับเป็นธุรกิจนะครับ แล้วถามว่าพระไปทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ไหมเพราะว่าเห็น ในข่าวนะที่ผมเห็นคลิปจากข่าวนะว่าไอ้สิงโตหินแกะสลักเนี่ยไปทำพิธีในศาลเจ้าวันกลางคืนแล้วมีพระเข้ามาแจมในพิธีด้วย มีฉัตรเงินฉัตรทองอะไรโอ้จัดพิธีมีบายศรี ไร้สาระทั้งเพนะครับไร้สาระทั้งเพเลย ไม่อยากพูดอะไรที่มันรุนแรงกว่านี้นะครับเพราะว่าชาวบ้านก็รู้แล้ว ทำพิธีไขกวงไม่ใช่ทำแบบนั้น ทำพิธีไขกวงไม่ใช่ทำแบบนั้นทำพิธีไขกวงมันจะต้องแบบ เป็นแบบที่ถูกต้องไม่อยากพูดเพราะถ้าพูดไปเดี๋ยวคนที่ไม่เป็นก็เอาไปดำน้ำไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอแล้วก็มาหลอกคนนะครับ มันต้องทำแบบที่ถูกต้อง ทำไมผมถึงกลัวคนฟังแล้วเอาไปทำถ่ายวิดีโอว่าไขกวงแล้วอย่างงู้นอย่างนี้เพราะอะไรเพราะไอ้คนที่ไปถ่ายคลิป ทำแซกีลงหม้อฝังดินใส่เลือดใส่เสลด หมุนหัวไปทางนั้นหมุนติ้วติ้วไปทางนี้เนี่ย มึงถูกบ้างมึงผิดบ้างแต่ไอ้คนหนึ่งที่อยากทำอยากได้ตังค์เขาก็เอาคำพูดมึงไปพูดต่อ พอไปพูดต่อทีนี้แม่งก็กลายเป็นวงการพังชิบหายหมดเลย ว่าโอ้โหมันปลอมกันหมดเลยของจริงก็มีเหมือนที่ไลฟ์สดเมื่อกี้ ฮ่องเต้ ราชวงศ์ฮั่นนะมีอยู่สององค์ องค์แรกก็คือหลิวปัง ใช้ซินแสชื่อจางเหลียง บางคนนึกว่าเป็นแค่กุนซือจางเหลียงเนี่ยซินแสนะเว้ย นะคนที่สองก็คือจูหยวนจางใช้หลิวป๋อหวิน นะ ก่อตั้งราชวงศ์ฮั่นแล้วก็ชาวฮั่นมาก่อตั้งล้มมองโกก่อตั้งราชวงศ์หมิงได้อีกครั้งเพราะเขาใช้ซินแสทั้งนั้นแหละ นะคนไม่รู้ ก็นึกว่าเก่งที่ไหนได้ผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยเมื่อสำเร็จเขาก็ลี้ภัยเพราะอะไรฮ่องเต้แม่งไล่ฆ่า